มาแล้วครับผมพีทนี่แหละครับวันนี้อยู่ขนมจีนแม่มาลาบางบัวทองแม่บางปูตอนนี้ขนมจีนแม่มาลามีกี่น้ำตอนนี้
ตอนนี้มี5น้ำยา
ข้าวน้ำยามีข้าวหมูกรอบหมูแดงมีข้าวขาหมูมีขนมจีนแล้วก็มีนี่ด้วยหมู
ใช่ หมูสะเต๊ะ
ผมไม่กินขนมจีนเลยวันนี้แล้วก็ไม่อยากกินด้วย รอเล่นนะ เดี๋ยวเขาต้องถามว่าทำไมไม่สั่งขนมจีนเอาปะล่ะแต่วันนี้เราจะไม่กินขนมจีนเลยนะจะทำไงก็ได้เดี๋ยวให้แกทักเลยอะ
ไม่มีขนมจีนสักจานเลยนะ ขนมจีน
ไม่เอาพ่อเบื่อ
ใช้คำว่าอิ่มหรือไม่ก็รอหมดนี่ก่อนเดี๋ยวจะตบท้ายขนมจีน ใช้คำว่าเบื่อ
มาแล้วครับผมพีทนี่แหละครับวันนี้อยู่กับโหงวเฮ้งฮะที่ขนมจีนแม่มาลาบางบัวทองแม่บางปูตอนนี้ขนมจีนแม่มาลามีกี่น้ำตอนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้มี5น้ำยา
ข้าวน้ำยามีข้าวหมูกรอบหมูแดงมีข้าวขาหมูมีขนมจีนแล้วก็มีนี่ด้วยห
ใช่ ใช่ หมูสะเต๊ะ
มูเต๊ะเอ๋เขาบอกไม่อร่อยนี่
อุ้ยไม่อร่อยอะไรอร่อยที่สุดในย่านนี้แล้วหมูสะเต๊ะ
เมื่อกี้นั่งคุยกับแม่มาลาบอกว่าหมูเต๊ะขายดีแต่แม่ไม่ได้ตังค์สักบาทเลยทำไมอ่ะอ๋อหมูเต๊ะขอเฮงมันโอ
ขายดี้แล้วขายดี
แต่ขายดีเขาบอกว่าอร่อยเดี๋ยววันนี้เราไปกินกันเอางี้เดี๋ยวไปหาพ่อไหม
ขายดี ครับมา
พ่อไป มาเดินมาวิธีจองคิวเราก็เดินแบบนี้แต่ผมได้คิวไปแล้วนะเดินเข้ามา
เข้ามาอย่างนี้เลย ครับ
อันนี้ก็จะเป็นผักต่างๆฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ถามเลยอร่อยอร่อยไหมครับถามเลย
อร่อยไหมฮะ
นี
จริงป่ะครับเขาจ้าง่ให้พูดนะครับ อ๋ออร่อยจริงใช่ป่ะ
<laughs> อร่อยจริง
เฮ้ยนี่เขากินกันหลายน้ำยานะอันนี้น้ำยาไปป่าป่ะ
น้ำยาป่าครับ
อร่อยไหมคะ จริงป่ะแล้วทำไมไม่กินอาทิตย์อะคะทำไมอะกลัวเจอเศษลังเหรอโอ้ย
ดูดิดู
น้ำยากับอันนี้อร่อยไหมครับ
นี่อร่อยมาก
จริงป่ะถ้าไม่กินเหลือครับ
ยังกินไม่เสร็จ
อ๋อ โอเค
เราเดินมาขัดจังหวะเขา
ล้อเล่นนะล้อเล่นนะพี่นะเอาเดินเราดีครับเอาเดินดูกันมา
ครับ
เดินมา นี่ครับ
นี่มาถึงก็มาออเดอร์ตรงนี้เลย
station
station แรกก็ขนมจีนเลยออเดอร์ตรงนี้เนี่ยซื้อสั่งทานที่นี่
อ๋อสั่งทานที่นี่
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสั่งกลับบ้าน
อ๋อมีสั่งกลับบ้าน
ใช่ครับใช่
ขายเป็นชุดๆเลยใช่ป่ะ
ใช่เลยใช่เลยแต่ว่าโต๊ะเราตอนนี้วันนี้วันอาทิตย์คือเราก็จะมีคิวไงมีคิวหน่อยเพราะว่าคนเยอะแต่ว่าพอคนกินเสร็จปุ๊บเราก็ออกเราก็ให้คิวเข้ามา
โอ้ก็ดีนะ โอ้
น้ำยาน่าจะเป็นพริกซอกับเป็ดโปฮะอ๋อไม่ใช่อ๋อน้ำยา
ไม่ เฮ้ยเอาตรงนะตั้งแต่ไปอยู่ก่อนบ่ายเขาขำขึ้นเยอะเลยอ่ะแบบโอ้ขำเลยโอ้
ชอบไหมชอบไหม ก็มีน้ำยาป่า
นี่มีน้ำยากะทิ
น้ำพริก น้ำเงี้ยวกะทิ อันนี้ก็เป็นของเมย่า
อ๋อนี่ของเมย่าใช่ไหม
ใช่อันนี้คือขายดีมากนะใครซื้อก็ซื้อกลับตลอด
อันนี้เป็นหมูฝอยอันนี้หมูฝอย
หมูฝอย อันนี้ก็ซื้อได้นี่ขนมปังคือของฝากเวลากลับไปทานในรถเพราะว่าบางคนเนี่ยมาจากต่างจังหวัดไง
อยู่นู่นว่ะ
นี่ข้าวขาหมู
ข้าวขาหมู
ข้าวขาหมูนี่วันละประมาณกี่ขาครับพี่นะ
ใช้กี่ขา
20
โอ
ขายใช้ได้เลยขายดีเพราะว่า
้ 20เขาทำแบบเปื่อยนุ่มเลยใช่ไหม
ใช่ครับราดน้ำตลอดสูตรคุณพ่อ
อ้าวพ่อ
นี่เด็กในร้านครับเพิ่งเทรนมาใหม่
เอาเหรอสวัสดีครับอุ้ยหลวงพี่เท่ง เอาได้ไปก่อนได้เลยโอเคขอบคุณที่พูดตรงนะนี่มีขาหมูทำไมพ่อถึงเอาขาหมูมาขายในร้านขนมจีนนะ
เรียกว่าจะเอาขาหมามันคนไม่กินกันยังไงถ้าขาหมาเราจะได้ control กับร้านไอ้โหน่งเลย
อ๋อ
เพราะไอ้โหน่งมันเอาแต่กะโหลกไปใช่ป่ะขาอยู่ไง
กะโหลกไปแล้วอ๋อ ใครเป็นคนคิดสูตรพ่อ
แม่มาลา
แม่เหรอเขาก็อย่างที่รู้นะแม่มาลานี่ทำอาหารเป็นหลายอย่างมากใช่ไหมพ่อ
ใช่ ก็คือเขาจะลองผิดลองถูกที่บ้านอ่ะ
ก็คือ
ทำนะ
ทำชิมชอบกันเองที่บ้านก่อนแล้วก็มาขายเอาขาหมูสั่งตรงนี้ได้เลยไหมฮะ
ที่บ้าน ขาหมูไปสั่งต้นขนมจีนมั้ง
ครับ
ก็เห็นอยู่ก็ต้องสั่งตรงไหนอ่ะมันก็สั่งจากตรงนี้ดิ
เนื้อหนังไข่ไม่ผัก3 จาน
โอเคขนมจีนอ่ะ กี่จาน
เดี๋ยว เอาไว้ก่อนพ่ออยากข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ข้าวเดี๋ยวกรอบไป
ใบหมูแดงหมูกรอบพ่อ
ขนมจีบ
ขนมจีบด้วยพ่อ2 กล่อง
เอาเจอ แวะแล้วเป็นไงสัก
อันนี้เอาไปก่อนพ่อ
ทำไมวะ
ไม่เอาคนเยอะ
เหรอ
แบบเอาตรงๆเขาใครๆเขาก็กินกันเบื่อแล้ว อันนี้
หมูสเต็ก
30 ไม้
30 ไม้เดี๋ยวจัดไป
30ไม้ จัด มาพ่อมา
ขนมนกหู ขนมปัง
ขนมปังโอ้ย ขนมปังอันนี้มีน้ำปั่นด้วยเหรอพ่อ
มีแล้วมีสับปะรดมีแตงโมปั่นส้มปั่นสตรอเบอรี่ปั่น
อะไรอร่อยสุดพ่อ
ปั่นสำล้ออร่อยสุด
โอ้ย เหนื่อยเนอะ
แล้ว แต่คนชอบไง
สตรอเบอรี่ปั่นแก้วครับ นี่มาอันนี้ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
นี่
สูตรของแม่มาลานะฮะหมูกรอบ3 จาน
หมูกรอบ3 จาน
ไม่ผักไปเดี๋ยวไปกินที่โต๊ะกันนะขนมจีนไม่เอานะวันนี้เบื่อ โหนี่พ่อก็ไปดูแลลูกค้านะนี่คนเยอะมากๆแบบตอนแรกเราเข้ามาผมนึกว่าเป็นแบบงานวัดเลยนะ คนเยอะจริงมาครับข้าวหมูกรอบครับ นี่ ไปครับ ให้หมูกรอบอร่อยจริงว่ะ อร่อยอร่อยทั้งน้ำราดอร่อยทั้งข้าวอร่อยทั้งหมูกรอบเป็นหมูกรอบที่อร่อยมากๆร้านนึงเลยนะปกติอ่ะร้านที่แบบขายอะไรหลายๆอย่างอ่ะอย่างแม่มาลาอาจจะอร่อยขนมจีนอย่างเดียวแต่แบบผมไม่คิดว่านี่เขาเปิดข้าวหมูกรอบแยกได้เลยนะ อร่อยมากน้ำแบบข้นๆอ่ะ แบบดีว่ะ อร่อยอ่ะแบบ อร่อยเลย นี่ไวเพราะอะไรให้น้อยเราเล่นเราเล่นเราเล่น อร่อย อ้าวลองข้าวขาหมูบ้างครับ ลองเลยครับ เฮ้ย ขาหมูก็อร่อย เฮ้ยเจมขาหมูก็ไม่ธรรมดานะ ดีมาก อุ้ยหมูเต๊ะมาแล้ว หมูเต๊ะเฮงน่ากินมากๆเลยอ่ะเขาย่างมาแบบมองน่ากินเนาะ ผมไม่กินขนมจีนเลยวันเนี้ยแล้วก็ไม่อยากกินด้วย รอเล่นนะ เดี๋ยวเขาต้องถามว่าทำไมไม่สั่งขนมจีนเอาปะล่ะ เดี๋ยวเราเห็นไหมตะกี้เขาถามอ่ะไม่เอานี่เหรอไม่เอาพี่เบื่อแล้วอะไรเงี้ยแต่วันนี้เราจะไม่กินขนมจีนเลยนะจะทำไงก็ได้เดี๋ยวให้แกทักเลย เอ้าพ่อนั่งดิพ่อ ผมพูดแบบ จากใจผมเลยนะผมไม่อวยด้วยพ่อ
ว่า
ข้าวหมูกรอบร้านพ่อแม่งตั้งแต่ผมกินมาผมว่าแม่งที่สุดละตั้งแต่ตัวน้ำราดหมูกรอบก็ทำแบบกรอบนุ่มอันนี้ไม่ได้มาอวยต่อหน้าพ่อนะแต่พูดจากใจผมอิน ผมกินแล้วผมอิน อร่อย
ไม่มีขนมจีนสักจานเลยฮะ ขนมจีน
พ่อเบื่อ
ใช้คำว่าอิ่มหรือไม่ก็รอหมดนี่ก่อนเดี๋ยวจะตบท้ายขนมจีน ใช้คำว่าเบื่อ
นี่มากี่เทปกี่เทปพี่ก็กินขนมจีนกินขนมจีนเพราะพ่อคิดว่ามันไม่น่าเบื่อหรอ
มันก็น่าเบื่อแหละ แต่ไอ้คำนี้มันน่าเก็บไว้ในใจไง มันไม่น่าพูดเลยบอกว่าเอ้ยพ่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวลองชุดนี้ก่อนเดี๋ยวขนมจีนต้องตบท้ายแล้วก็ไม่กินก็ว่ากันเพราะอิ่มแล้ว
อ่ะ แล้วพ่อกินอะไรบ่อยๆพ่อเบื่อไหมล่ะ
ไม่เบื่อ
รู้ วันนึงเหมือนรู้เลยว่าผมจะพูดอะไร หนูขาหมูที่นี่ก็ดี
ทุกอย่างข้าวขาหมูบางร้านนะบางร้านเขาก็หวาน
อ่ะ
บางร้านก็ไม่หวานเค็มไป
ก็เค็มไป
นี่เราเอารสชาติกลางๆดีกว่า
อันนี้คือไม่ได้หวานไม่เค็มมันกลมกล่อมมันอยู่กลางๆ
กลางดีกว่าใช่ป่ะ เพราะถ้าเกิดบอกเขาโอ้พี่เท่ง ข้าวขาหมูไม่หวานเลยเราก็มีน้ำตาลเสิร์ฟให้
แล้วเขาบอกว่าหวานไป
หวานมีน้ำปลามีเกลือให้
เห็นว่าปีนี้พ่อยุ่งกับหนังมาก
ใช่
กี่เรื่องนะพ่อ
ปีนี้หนัง4 เรื่อง
พ่อแบ่งเวลายังไงอ่ะ
ไม่
ต้องมาดูร้านถ่ายหนังอีก
เสาร์อาทิตย์เนี่ย เสาร์อาทิตย์คือจะไม่รับงานใดๆทั้งสิ้นเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะไม่รับงานไง
ไม่รับเลย
ไม่รับเลย
แต่ผมกินว่าผมอินกับหมูกรอบจริงๆนะผมแบบตอนแรกผมเห็นน่ะ
เหรอ
ผมก็มองว่ามันเฉยๆนะก็คงแบบหมูกรอบทั่วไปเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอกินแล้ว ไม่น่าเปิดร้านขนมจีนเลยอ่ะน่าเปิดร้านหมูกรอบจริง
เพื่ออะไรวะ มันจะเปิดขายแล้วก็ได้ให้อาหารมันหลากหลาย
อ๋อที่เหตุผลหนึ่งใช่ไหมพ่อที่พ่อมี ขาหมูหมูกรอบหมูเต๊ะ ขนมจีบนู่นนี่นั่น
ให้มันหลากหลาย
อืม
ก็อย่างที่ว่าขนมจีนมันจะกินทุกวันมันก็เป็นไปไม่ได้หรอก
ครับ อ๋อ แล้วมันก็เบื่อใช่ไหม
มันไม่เบื่อ มันไม่เบื่อ
<laughs> หาทางเลย
แต่มันจะมากินทุกวันไม่ได้ไง
แต่ว่าดีนะถ้าอย่างที่พ่อบอกถ้ามันมีขนมจีนอย่างเดียวมันยากแล้วแหละตอนนี้เพราะว่าบางคนอ่ะเขาไม่ได้อยากกินขนมจีนไงผมอยากกินแบบหมูกรอบขาหมู
ใช่
ของกินเล่น
แต่วันนี้สักจานนึงตบท้ายขนมจีน
ผมว่าเบื่อ
มึงอย่ากินงั้นน่ะ ตัดปัญหาเถอะคิดเฉียดงอแล้ว แป๊บเดียวนี้ โอ้โห แต่ธรรมดากินเยอะกว่านี้นะแต่พูดถึงก็
อืม
ทำ4 จาน5 จานแล้ว
นี่อย่างที่6แล้วพ่อ
5 จานนี่จานที่6เหลือขนมจีบอีก2
ใช่
หมูเต๊ะอีก30 ไม้
เดี๋ยวนี้พี่ไม่อยากกินไปฝืนตัวเองรู้สึกว่าพอดีอิ่มพอแล้ว
นี่บนโต๊ะนี่เหลือคือความพอดี โอ้โห
พ่อก็ไม่ไหวแล้วนะ
บางร้านขนมจีบบางร้านนะคือกินแล้วเสียอารมณ์บางที
เป็นไงครับ ทำไมครับพ่อ
มันหมูผสมแป้งเยอะไง
แล้วที่นี่อะพ่อ
มัน อันนี้ไม่ผสม มัน
ไม่ผสมแป้งเหรอพ่อ
ไม่ผสมหมู อันนี้แป้งล้วนเคี้ยวให้รู้เลยติดเหงือกนึบนึบนึบ
การกินเนี่ยมันทำให้ฟินได้นะพ่อพ่อเชื่อพี่อ่ะพ่อลองกินแบบอย่างเงี้ยอ่ะ
ใหญ่ไปเลย
เนี่ยแล้วพ่อก็ต่อ
โอ้
แล้วพ่อก็ต่อ แล้วพ่อก็ต่อ
โอ้โห
แล้วพ่อก็ต่อ พ่ออะไรข้างๆค่อยๆบดค่อยๆบดงับอ่ะ งับ อ่ะ
ตอนเนี้ย
ฮะ
เพิ่งบดไปได้ลูกเดียว เหลืออีก2 ลูก
อย่าไปกินตามผมพ่อ มันไม่ดี
ไม่ดีแล้วล่ะ
นี่ของโหงวเฮ้ง ผมก็ไม่เห็นนะว่าร้านอื่นเขาจะสีเข้มอะไรอย่างเงี้ย นุ่มแบบ
นี่ยันมื้อเย็นเลยเนี่ยอยู่เลยเนี่ย
3 ลูกอ่ะพ่อ
อยู่เลย
หมูเต๊ะเขาอร่อยมากคือเขาหมักได้ดีมากแล้วมันก็มีวิธีการกินให้หมูเต๊ะให้อร่อย
กินยังไงอ่ะ
มากกินอย่างเงี้ยพ่อมา แล้วก็ หมัก
อ๋อ
แล้วก็ หมัก
ไม่เอานะ เราพยายามบอกเฮ้ย เอาอะไรมาขายเนี่ยมันต้องดูว่าคนมากินต่อไหม
อืม
อ่า คนมากินต่อถ้ากินต่อแสดงว่าโอเคแล้วแหละ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเขากลับมาซ้ำ
ใช่โอเค
แปลว่า อันนั้นผ่าน
อ่านและหนึ่งคือ ต้องสะอาด
อ๋ออันนี้สำคัญมากนะครับกับร้านอาหารเนี่ยเป็นปัจจัยแรกๆเลยที่จะต้อง
สะอาด
สะอาด
อย่าแปลกใจว่าทำไมร้านขนมจีนไม่มีบะหมี่โหน่ง บางคนถามไง
อ๋อ เขาก็สะอาดพ่อ
อ่า เหรอ
ร้านสะอาดวันนั้นผมเห็นกับตาเลยไปกินอยู่เห็นโต๊ะนั้นเขากินเหลือมั้งเขาก็เก็บเอาเส้นไปล้างล้างล้าง
ไม่ก็เอาไปล้างเอาไปตากแดด
ตากแดดด้วย
พอแห้งเสร็จปั๊บก็เอามาจุดไฟไล่ยุงดีด้วยนะ
โอ้โหไม่ใช่ยากันยุงโอ้จุดไฟไล่ยุง อะไรหาว่าอวยอ่ะมึงอ่ะพี่ปูลองอ่ะลอง
เฮ้ย พูดเลยโอ้ยไม่เท่าไหร่
อร่อยอร่อยมันแบบนุ่มอ่ะ
หมูนุ่มหมักดีป่ะเข้าเครื่องไหม
แล้วแบบเต็ม หมักดีแบบ แม่งแบบเต็มชิ้นเลยอ่ะแบบไม่ใช่แบบวิญญาณอ่ะ เออ
เพราะ
เออ
ว่าตอนหมักเราใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยไง
ออกมาถึงนุ่มใช่ไหมพ่อ่
ใช
โอ้
ได้ข่าวว่า
อะไรพ่อ
มีโปรเจกต์ทำหนังเหรอ
พ่อพูดแล้วเขิน ขอพูดสักนิดนึงมีพ่อตอนนี้มี
เออ
กำลังแบบอยู่ขั้นตอนการบทใกล้เสร็จแล้ว
อืม
แล้วก็บอกว่าแบบ อยู่เรื่องนี้ตั้งใจมากแล้วพ่อผมก็มีการมาปรึกษาพ่อเหมือนกันนะว่าแบบพ่อนี่อยู่วงการเกี่ยวกับหนังมานาน หนังพ่อส่วนมากก็เจ๊งแหละ
ฮะ
ไม่ค่อยได้กำไรหรอก
เจ๋งเจ๋ง
อ๋อเจ๋งแหละเจ๋งแหละเจ๋งแหละ ปรึกษาพ่ออะไรอย่างเงี้ยพ่อเนี่ยก็จะออกหนังแบบทำหนังเรื่อยๆหนังก็เอาจริงๆนะหนังแกเนี่ยอย่างทิดน้อยเนี่ยล่าสุดเนี่ยไปดูบทในนั้น รักแท้ๆเป็นไงคำนี้เฮียกูมันรักแท้ๆมากกว่ารักแท้
ไอ้มากรักแท้ แต่ทิดน้อยแม่งคือรักแท้ๆ
อ๋อพ่อ
แต่จะถามคนดูว่าระหว่างรักแท้กับรักแท้ๆเป็นคุณคุณจะเลือกใครให้คุณดูคิดเอง
ตอนนี้ก็เข้าอยู่นี่
พาม
พาม อยู่ที่พามใครอยากดูที่น้อยย้อนหลังไปดูที่พามอันนี้ไปดูได้แล้วเดี๋ยวมีผลงานจากพี่เท่งอีกแต่ว่าเร็วๆนี้ถ้ามีผลงานของผมเมื่อไหร่ครับในหนังก็
อ่า
ฝากติดตามหน่อยแต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งครับพี่ ได้ป่ะผมเอาของมาลองกินกัน
ได้
ได้ป่ะ
ได้
ได้ไหม
ร้านนี้กินประจำใช่ไหม
เอามา
บางคนเขาก็ซื้อไอ้
ยังไงพ่อ
ข้าวเหนียวมะม่วงมานั่งกินในนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
แต่จริง
ซื้ออะไรนะ
ขนมจีนอยากกิน
ซื้อขนมจีนร้านอื่นมาแดกร้านกู
ใช่
เรื่องจริง
จริง
ร้านนี้ก็มีขนมจีนทำไม
โหพี่มันเบื่อมันเบื่อ
มันเบื่อ เราอ๋ออยากกินเจ้าอื่นบ้าง
ใช่เบื่อจริง
พอแล้วเบื่อเขาเดียวก็พอแล้ว มึงมาเบื่อจริงด้วย
เบื่อจริงไอ้ยืดอะไหนเอาพ่อขอยืมจานหน่อยนะที่ร้าน
อ่ะโอ้ยไม่ต้องบอกมันมาแล้ว
ขนมจีนครับพ่อ Happy birthday to you
ไอ้อย่างนี้ไม่เคยเลยเนี่ย
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
โอเคขอบคุณมาก
Happy birthday to you
อ๋อ
วันเกิด
มีการ
อ้าว
อำว่าจะเอาขนมจีนมา
วันเกิดพ่อ
<laughs> อ๋อเหรอ
ดูขนมจีนด้วย โอ้โหขนมจีนเต็มไปหมดเลย
นี่ขนมจีนแล้วพ่อ
Happy birthday Happy birthday พ่อ
ในภาพความประทับใจผมรู้สึกดีใจนะที่ได้มา Happy Birthday พี่เท่งอีกรอบหนึ่งนะเฮียลดขึ้นทุกปีทุกปีเฮียปีที่แล้วเว้ยโต๊ะสนุกเฮียเหลือเค้กก้อนเดียวแล้วอะ
เออ เหลือเค้กก้อนเดียวอ่ะโต๊ะสนุกเล่นคุ้มเลยตอนนี้ปวกแดกไปข้างหนึ่งแล้วขา
เฮ้ย ฝากด้วยแล้วกันนะฮะแม่มาลาตรงนี้แยกอะไรนะพ่อ
ครับ
แยกบางพลู
แยกบางพลูถ้าอยากกินขนมจีนอร่อยแวะมาผมล้อเล่นนะทั้งหมดเนี่ยล้อเล่นแต่ว่าสิ่งที่ผมกินวันนี้อร่อยมากข้าวหมูกรอบเฮง
นี่เป็นไง
เจ๋งมากเดี๋ยวพ่อบอก
ขอบคุณครับผมครับให้มาลองเอง
พ่อจะคิดค่าล็อกแล้วนะ
เนี่ยคิดค่าไฟแล้วตอนนี้เริ่มคิดค่าไฟแล้วเพราะว่ามีรายได้
เริ่มแล้วเหรอ ฝากหน่อยฮะวันนี้ครับแม่มาลาอย่าลืมมานะฮะไปก่อนนะ
ครับครับ
โอเคสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากไว้ด้วยครับเบฟิต้าเจลลี่และเบฟิต้าเอ็นนะซื้อ2ตัวคู่กันนะครับกินรับรองสุขภาพดีมากช่วยในการขับถ่ายนะครับแล้วก็ทำให้ระบบร่างกายดีเผาผลาญด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะฮะฝากด้วยครับเบฟิต้าที่ LINE แอดเบฟิต้าหรือแฟนเพจ Facebook เบฟิต้าไทยแลนด์ทักเข้าไปถามแอดมินนะครับมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยครับสวัสดีนะครับผม